ผมกินกินงั้นผมไปหาหมอนะหมอนัด ตอนนั้นเรื่องเรื่องเรื่องตับเนี่ยแหละแบบนี้แหละ โทรมาเลย โทรมาโทรมาด่วนเลย ผมไปเลย ผมไปผมเอาไปเช็คดูเช็คดูปุ๊บหมอบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมให้คำตอบพอให้คำตอบโอเค อืมอืมใช้ได้ตับตับเริ่มกำลังดีสองเดือนนะผมไปสองครั้งนะพอไปอาทิตย์นี้หมอรีบโทรมาเลยนะพออีกอาทิตย์หน้าปุ๊บโทรมาอีกขอขอตรวจอีกรอบหนึ่งตรวจเช็คเลือด
ไม่แน่ใจ
เลือดเออหมอมาเช็คเลือดดีหมอ
มันดีขึ้น
อืม ดีแต่งวดที่อาทิตย์ที่แล้วที่มาให้มาให้อาทิตย์นี้มาเออก็ดีขึ้นนี่นะผมเออไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวให้ว่าคำตอบทีพอไปหาหมอนะจริง ๆ แล้วคันนี้สิ้นเดือน หมอเลยบอก นี่คือว่าตับนี่ไม่ต้องห่วงแล้วลดเลย อยู่ในขั้นที่สามเนี่ยอยู่ในขั้นที่สาม
อย่าให้ตกบันไดนะ
คือว่าไม่คือว่าไม่ต้องห่วงกังวลแล้วตอนนี้อยู่กับนี่แล้วเรื่องเอ็น
เอ็น
เพราะว่าคุณนอนอยู่สองเดือนมันติดเนี่ย มันคือมันติดติดเตียงเนี่ยติดเบาะเนี่ย
ต้องกายภาพแล้วให้หมอนวดนวดบ้างไหม
แต่ผม หมอหมอให้ให้เราทำแต่เนี่ยแต่ก่อนไม่ไม่ไม่มีแขนเขยผมไม่มียกนี้ ตายไปนะตายแบบ
ห้อย
ห้อยเลย
ยกได้ไหม
เนี่ยเนี่ยนี่ได้
เออ
ได้แบบเนี้ยแต่เนี้ย
ทุกวันนี้เริ่มยกได้แล้วนะ
เนี่ย
ทุกวันนี้เริ่มยกได้
เนี่ยเดินเนี่ย
ระวังระวัง
เนี่ยเดินเนี่ย
อืมดีขึ้น
อืม
เดินได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผม
แต่ก่อนต้องใช้ไม้ใช้อะไร
ไม้เนี่ย แต่อันนี้ถ้าเกิดมันลุกคันนี้ยมันมันยังแข็งแข็งถ้าแบบ แต่ว่าถ้าเดินไม่ยังไม่นอนแบบเป็นไรแต่ผมผมเดินแบบเดินเดินไม่แข็งเท่านี้นะยังยังอ่อนยังมืออ่อนมืออะไรได้ อันนี้คือว่ามันนอนเพิ่งตื่นมาที่นอน
แล้วยืดยืดแขนตรงนี้ได้ไหม
ได้แค่นี้ก่อน
อ๋อ ได้เลย
แต่ถ้าตอนเช้าแกออกไปพัดทำประพาสบำบัด
แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยแบบธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันมันจะงอ มันจะแบบนี้เราเนี่ยแต่พอนะมันจะอ่อนลงอ่อนลง ถ้าว่าเราตั้งใจแบบยื่นตรง มันจะงอแบบนี้ ถ้าเราแบบปล่อยธรรมดาคุยพี่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มแบบธรรมดาเหมือนแบบ ใครพี่เห็นแบบไม่รู้จักผมอ่ะพี่เห็นว่าผมไม่เป็นไรนะเห็นแบบเฉย
อืม อืม
ถ้าว่าคนรู้จักเออผม
ต้องเดิน อืม
แต่คนแถวบ้านเขาบอก ผมนี่ห้าเดือนนี่ถือว่าผมยังแบบโอเคมากหรือว่า
ดีขึ้น ดีขึ้นไว
ดีขึ้นมาก คนที่เป็นเป็นรุ่นเดียวกับผมสี่หกสี่เจ็ดอะตอนนี้นะ ยังยังไม่ลุกจากที่นอนนี่เลยยังนอนอยู่อะเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอก ไม่สู้ชีวิตตัวเอง ของผมนี่เขาบอกผมสู้ชีวิต และอย่างหนึ่งกินยา กินยามีแต่คุณรู้ว่าเอออันไหนดีอันไหนไม่ดี
เจอยาดีด้วย
ใช่
นี่เธอรู้ไหมว่าคุณประเสริฐเขามีบุญกับเธออีกอ้ำเขาได้กินยาตัวนี้มันเป็นสูตรราชวงศ์
และ และและอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องที่ผมเป็นแบบนี้นะผมดีขึ้น
คนโชคดีมีบุญนะ
ผมไม่เอานะพอเห็นว่าเห็นเบียร์เหล้าเลิกผมไม่เอา
อืม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้สึกเลยผมไม่เอาตั้งตั้งผมออกจากโรงพยาบาลมานะ
ไม่แตะเลย
เดือนตั้งตั้งแต่ที่เดือนแรกถือว่าผมจำจำไม่ได้แต่ผมสมองผมคิดอยู่อะถึงเดือนที่สองแล้ว ผมขึ้นมาผมไม่จะมาแบบหืมเห็นแล้วอยากกินบุหรี่บุหรี่เลยผมไม่เอาเออยังไงก็เอาอะไม่สนใจ
อืม ดีแล้ว
ผมเออขอให้ผมรักษาร่างกายผมคราวนี้ผมได้แบบเปลี่ยนชีวิตของผมมาจากกินเหล้าหนักๆจนเป็นแบบนี้ไงผมมันได้ยา
อืม
อ๋อนี่นี่เกิดจากสาเหตุคือการกินเหล้า
ตัวเออ กินเหล้า
กินเหล้าอะไรอ่ะ
เหล้าเหล้าหง
กินเหล้าเยอะ
เหล้าหงส์
ผม ผมทำงานหนัก
หงทองเหรอ
ครับ
อุ้ยวันหนึ่งผมกินวันสี่แบน
โอ้โห
ไม่ได้พักผ่อน
สี่แบนก็กลมนึงอ่ะ
สองคม
ใช่
เธอมีมีปัญหาเรื่องไอ้เนี่ย
ฮะสองกลมเหรอ
เป็นดีซ่านเปล่า
อุ้ยแล้วก่อนก็ได้กินเหล้ามากไง
ตาเหลือง
ผม
เออ ตาเหลือง
นี่แต่ก่อนนะ เหมือนเหมือนนี่เลย เหมือนแบบสีพี่เคยเห็นสีแบบสีสีเหลืองไหมแต่ของสีเหลืองมันเหลืองกว่าอันนี้แต่ก่อนผมเหลืองมังกรสีเหลืองเลย ตาโอ้โหใครดูไม่ได้ผมเนี่ยดำไม่แบบดำแบบผอมโซมนะแต่ก่อนนี้ยังไม่เป็นแบบนี้นะยังไม่เป็นแบบเนี่ยโอ้ย
ไตมันไตน่ะผลจากไตใช่ไหม
นะก็เนี่ยไตตับไง
ไตตับมันเสื่อม
พอมากิน พอมากินนี่ยา พอจากโรงพยาบาลเนี่ยพอเริ่มกินยาเนี่ย ผมจะมีเนื้อมีเนื้อหน่อย
ใช่มันจะไปขับทิ้งหมด
แล้วหน้าตาหน้าตาเนี่ยเขาว่าผมไม่ไม่ไม่ค้ำไม่ดำอะนะแต่ก่อนดำดูแรกๆนะแบบ
คุณประเสริฐมั่นใจตัวเองอย่าหยุดยาแล้วตัวเอง
ไม่ไม่นี่เลย